สรุปข่าวเที่ยงแมนยูโกประจำวันที่ เก้า ธันวาคม โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเที่ยงนี้ขอเสนออะไรยังไงเมื่อสโคเชียร์เมนูย้ายไปสิงห์สิถ้าเขาติดต่อมานะ เมื่อพอสโคอดีตมิดฟิลด์ของทางด้านทางฝั่งแมนยูหนุนคอบบี้เมนูกองกลางรุ่นน้องบอกว่าย้ายไปที่เชลซีดีกว่าไหมหากได้รับการติดต่อเข้ามาในครั้งนี้โดยอนาคตของแข้งวัย สิบ ปีรายนี้อยู่ในฐานะตัวสำรองในทีมของบริเวณอาโมริมท่ามกลางข่าวเรื่องการย้ายทีมที่ออกมาอย่างต่อเนื่องและก็อาจตัดสินใจและก็จะเกิดขึ้นในช่วงตลาดหน้าหนาวเนื่องจากว่าเมนูหวังลงเล่นต่อเนื่องเพื่อติดทีมชาติอังกฤษลุยศึกฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบหก โดยการนี้ทางด้านของฝั่งสโครได้กล่าวในงาน The Goose The Best and the Football Podcast บอกว่าโรเบนอาโมริมบอกว่าคอบบี้เมนูนั้นคือตัวจริงทุกนัดที่เขาลงสนามในพรีเมียร์ลีกล้วนแล้วมาจากตัวสำรองเรื่องแบบนี้มันทำให้ผมหงุดหงิดใจนะผมเองนั้นจะไม่อะไรเลยถ้าเมนูอยู่ในทีมที่ดีและคว้าชัยชนะในทุกสัปดาห์ได้ครองบอลก็ทำได้แต่ผลงานของทีมมันห่วยคอบบี้นั้นเป็นเด็กที่เด็กหนุ่มวัย ยี่สิบ ปีและก็ไม่ได้ลงเล่นจนต้องย้ายทีมคุณรู้ไหมว่าอะไรจะเกิดขึ้นต่อจากนี้อาโมริมจะส่งเขาลงสนามและเขาเองก็จะทำได้ไม่ดีแต่ว่านั่นเป็นเพราะว่าเขาต้องการจะลงเล่นอย่างสม่ำเสมอในครั้งนี้ก็จริงอยู่ว่าฐานะผู้จัดการทีมบางครั้งคุณก็ตั้งข้อสังเกตแล้วก็ข้อสงสัยกับนักเตะแต่เมื่อมองจากสิ่งที่เขาเคยทำมาแล้วทำประตูชัยในเกมนัดชิงชนะเลิศ เอฟ เอ คัพมาแล้วลงเล่นทุกเกมในศึกยูโรในครั้งนี้มาแล้วผมพนันได้เลยนะว่าเขาคงจะอยากลงเล่นในงานของกาเซมิโร่ให้ได้ทุกวันในการซ้อมและเขาเองนั้นยอดเยี่ยมเป็นอย่างมากผมไม่รู้นะว่าทำไมสโมสรถึงปล่อยให้อโมริมนั้นปฏิบัติกับผู้เล่นท้องถิ่นแบบนี้คุณรู้อะไรไหมคุณคงแนะนำให้เขาย้ายไปที่เชลซีใช่ไหมล่ะถ้าเขาโทรมาหาผมและถามว่าฟังนะเชลซีให้ความสนใจนายอยู่คุณคิดว่ายังไงผมคงจะบอกให้ย้ายทีมในครั้งนี้ไปเลยดีกว่าไหมก็เป็นว่างานนี้พอสโคก็ได้กล่าวนะฮะกับอนาคตของทางด้านของฝั่งคอบบี้เมนูว่าให้ไปอยู่เชลซีดีกว่าเรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงปาร์เกอร์ชูบริซันโดเป็นผู้นำในครั้งนี้อย่างแท้จริงนะโดยพอปาร์เกอร์นะฮะอดีตกองหลังของแมนยูยกย่องลีซันโดมาร์ติเนสมีฐานะของคุณสมบัติการเป็นผู้นำอย่างแท้จริงหลังลงเป็นตัวสำรองในเกมที่ทีมบุกชนะวูฟแฮมตันวันเดอร์ไป สี่ต่อหนึ่ง เซนเตอร์ทีมชาติอาร์เจนกลับมาลงสนามกันอีกครั้งฐานะตัวสำรองเป็นนัดที่สองหลังที่บาดเจ็บหนักและก็ต้องพักยาวมาตั้งแต่ช่วงเดือนกุมภาพันธ์โดยเกมที่โมรินิโอกล่าวนั้นเขาลงเล่นแทนที่นุแซมาซารุยนาทีที่ หกส สิบเก้า ซึ่งตลอดเวลาที่เขาอยู่ในสนามลิซันโดช่วยให้เกมของทีมดูนิ่งขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเจนและก็คุมเกมได้อย่างรวดเร็วซึ่งทางด้านของปาร์เกอร์เองนั้นชื่นชมกองหลังรายนี้เป็นอย่างมากผมเนี่ยจะบอกกับสิ่งที่ผมสังเกตเห็นมาร์ติเนสเขาเนี่ยเจาะลงสนามเขาเองเข้ามาตรงกลางและก็คุณได้เห็นวิธีการที่เขานำพานักเตะคนอื่นเมื่อเขาได้บอลเขาก็พาพวกของเขาไปข้างหน้าปาร์เกอร์ก็ได้กล่าวการก้าวไปข้างหน้าเขาบอกกับทุกคนว่าให้จัดระเบียบทีมให้ดีเขาคอยดูแลคนอื่นด้วยเขาทำแบบนั้นตลอดเวลาในสนามเขาทำแบบนั้นเมื่อลงสนามสู่เกมเขาเองนั้นอยู่ในสนามไม่นานแต่มันก็อยู่ในสายเลือดของเขาเขาคือผู้นำของจริงนอกจากนี้ปาร์เกอร์ยังมองว่าบริซันโดนั้นแสดงให้เห็นถึงความเป็นผู้นำในแบบที่บรูโน่ไม่มีอีกด้วยคุณไม่จำเป็นต้องเป็นสวมปลอกแขนเพื่อจะเป็นผู้นำหรอกนะแค่เป็นคนที่อยากจะได้อะไรจากคนอื่นมากกว่าและนั่นคือสิ่งที่เขาทำบรูโน่ไม่ได้ทำแบบนั้นเขาเองนั้นไม่ได้ให้สิ่งเหล่านี้กับคุณเลยเขาเป็นกัปตันทีมเพราะว่าถูกมองว่าเป็นผู้เล่นที่สำคัญที่สุดของแมนยูในเวลานี้นั่นเองเท่านั้นเองครับอ่าแต่ผมเป็นแต่ว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกัน ว่าจะเป็นเช่นไรครับเรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรไงเมื่องานนี้เบนดิสันชมบรูโน่และก็เมสันเมาส์เด่นผีอัดหมาป่านัดเมื่อคืนนี้โดยเจมส์เมดิสันกองกลางของสเปอร์ชื่นชมผลงานของบรูโน่ เฟอร์นันเดสและก็เมสันเมาส์สองสตาร์ของแมนยูในเกมที่บุกชนะวูฟนัมบันเดอร์ไป สี่ต่อหนึ่ง ในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษวันจันทร์ที่ผ่านมาโดยเกมที่โมรินิวกราวผู้มาเยือนออกนำไปก่อนจากบรูโน่นาทีที่ ยี่สิบห้า แต่ช่วงทดเวลาจบครึ่งแรกนั้นหมาป่าตามตีเสมอได้จากชองบริเนชบรันกาชเกือบครึ่งหลังแมนยูก็ทำได้สามประตูรวดจากทางด้านของไบรอันเอมเบโมนาทีที่ห้าสิบเอ็ดเมสันเมาส์นาทีที่หกสิบสามและก็บรูโน่บวกลูกที่สองของตนเองในเกมนี้จากจุดโทษนาทีที่แปดสิบเอ็ดในครั้งนี้ซึ่งเมดิสันก็ชื่นชมบรูโน่เป็นพิเศษผ่านทางด้านของสกายสปอร์ตบอกว่าบรูโน่เองนั้นคือหัวใจสำคัญของทุกคนและก็ทุกอย่างในค่ำคืนนี้เขามักจะเป็นนักเตะระดับท็อปอย่างแท้จริงอันที่จริงแล้วผมก็คิดว่าบรูโน่นั้นถูกประเมินต่ำเกินไปผมรู้ดีว่าเขานั้นได้รับคำชมแต่ผมคิดว่าเขาเองนั้นถูกที่จะประเมินค่าต่ำไปหน่อยเมื่อดูจากความสามารถสม่ำเสมอที่พี่แกนั้นแสดงให้เห็นมาตลอดหลายเดือนที่ผ่านมาทุกครั้งที่เขาครองบอลนั้นเขามองเห็นทุกอย่างเลยก็ว่าได้นอกจากนี้แล้วเมดิสันยังพูดถึงเมสันเมาส์ด้วยนะฮะเขาบอกว่าผมไม่มีคำถามอะไรเลยผมแค่อยากจะบอกอ่าท่านของฝั่งเพื่อนผมนะว่า คุณสุดยอดมากเลยนะในค่ำคืนนี้และมีการสัมผัสบอลที่มีคลาสมากมากมายดูเหมือนว่าเขาจะกลับอยู่ในจุดที่ดีสุดแล้วเขาเป็นคนที่ยอดเยี่ยมด้วยดังนั้นเป็นเรื่องน่ายินดีที่ได้เห็นเขากลับมาลงเล่นแบบนี้ก็เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรไงชนะยังไงให้โดนด่าแมนยูถล่มวูฟไม่ได้บ่งบอกถึงความเก่งอะไรเลย โดยแมนยูเองบุกถล่มหนังหัวหมาป่าไปถึง สี่ต่อหนึ่ง ก็จริงแต่ว่าสิ่งที่ได้เห็นในช่วงครึ่งแรกถือว่าอุจจาตาไปมากและก็ต่อไปคือสิ่งที่เรานั้นมาแชร์มาพูดคุยกันหน่อยครับ โดยงานนี้นักกอล์ฟทางฝั่งเห็นฟอร์มการเล่นของวูฟแฮมตันวันเดอร์ในช่วง ยี่สิบ นาทีแรกนั้นก็ไม่น่าแปลกใจนะว่าทำไมถึงจมบ๊วยจองสาราในครั้งนี้ไว้เป็นที่เรียบร้อยพวกเขาเป็นทีมที่มีอัตราความอู้อี้อุดอีดสูงมากแต่เกมรับและก็เกมรุกนั้นห่วยแตกบรมเลยนะ เรียกว่างานนี้ทางด้านของทางฝั่งของเราท่าปีศาจแดงเอาชนะไม่ได้นะฮะก็ไปลาอุปสมหมู่ในครั้งนี้ซะเถิดนะซึ่งกว่าจะได้ประตูแรกก็ปาเข้าไปในช่วงนาทีที่ ยี่สิบห้า แต่ดูแล้วไม่น่าจะมีปัญหาอะไรโอกาสเคี้ยวหมูนุ่มๆในสมรภูมิแข้งพรีเมียร์ลีกยุคนี้ไม่มีอะไรมากนะครับดังนั้นถ้ามีโอกาสแล้วก็ควรจะกดไม่เหลือซากเอาให้ไม้ไม่ผุดไม่เกิดไปเลยแถมยังเป็นโอกาสที่ดีที่จะกักตุนประตูเพิ่มเติมอีกครั้งบอกได้เลยนะว่ามันต้องทำแล้วหลังจากที่นำไปหนึ่งต่อศูนย์พวกอสูรถือส้อมก็ออกอาการกูนี่เจ๋งแล้วเล่นกันเหยาะๆแย่ๆเอื่อยๆเฉยๆก่อนจะกงตูดพางกวักมือเรียกให้เจ้าถิ่นนั้น ขยกบ้านเน่าใส่ซะอย่างนั้นผมดูไปก็พูดแล้วก็หัวเราะไปด้วยน้ำตานะฮะแล้วก็สบถว่าอะไรฟะเนี่ย โดยคือพวกคุณเล่นอะไรกันครับเนี่ยทำไมมันสเปซสปะต่างคนต่างเล่นเล่นแล้วก็ดูลูกทีมของรูเบนอัลบริมก็ไม่ทำให้ผิดหวังจริงๆเมื่อเสียประตูในช่วงเวลาสำคัญอีกแล้วขอโทษนะครับก่อนเกมนี้วูฟยิงใครไม่ได้มาเลยห้าเกมติดต่อกันอืมคุณมึงยังอนุญาตให้เขายิงประตูอีกเหรอขณะที่ตัวเองก็ยืนดูกันเฉยๆไม่ยอมเข้าบอลกันเลยไม่อ่านเกมไม่ประกบตัวด้วยซ้ำไปจัดเป็นครึ่งแรกที่ทุเรศสายตายิ่งนักเข้าใจกันนะว่าในห้องแต่งตัวช่วงพักครึ่งนั้นคงจะมีรายการระเบิดลงจากผู้จัดการทีมซึ่งพลพรรคของปีศาจแดงเองจึงตั้งอกตั้งใจเล่นกันมากขึ้นในครึ่งหลังและก็ด้วยคุณภาพผู้เล่นที่สูงกว่าจึงสามารถที่จะยิงเพิ่มเติมได้อีกมากถึงสามประตูแบบที่ไม่ระบมหัวไม่เท้าตีนสักเท่าไหร่นักมันก็แสดงให้เห็นนะครับว่าถ้าเล่นด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจและหืดกระหายในชัยชนะพวกคุณเองก็ทำได้เหมือนกันนี่หว่าต่อมาอย่างไรก็ตาม อย่าว่าอย่างนั้นอย่างนู้นนี้เลยนะครับต้องขออภัยเด็กผีที่ชอบกระโดดโลดเต้นในทุ่งหญ้าลาเวนเดอร์ในครั้งนี้มากันด้วยเรียกว่าคือไอ้ที่มีชัยด้วยสกอร์สี่ต่อหนึ่งเนี่ยแมนยูเองนั้นไม่ได้เก่งแต่คู่แข่งอืมหมูมากๆเลยก็ว่าได้โอ้โหเป็นว่างานนี้เรียกว่างานนี้ผลผลงานและก็การแข่งขันศึกนัดเมื่อคืนนี้ของแมนยูนั้นก็โดนตำหนิไปค่อนข้างจะเยอะพอสมควรนะฮะแม้ว่าทีมจะชนะก็ตามที เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงผีรอคำตอบจนแห้งแล้วแข้งเนชั่นคัพบูเชอรี่ก่อนนะค่อยไปนะจ๊ะเมื่อแมนยูเองนั้นรอคำตอบจากทีมชาติของไบรอันเอมเบโมอามัดดีเยมโรและก็ดุแซบาเซรีให้นักเตะลงเล่นในเกมสุดสัปดาห์นี้กับด้านของฝั่งบรอนมัชโดยทั้งสามคนนั้นออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในเกมล่าสุดนะที่บุกทีมไปเอาชนะบูฟตันวันเดอร์ไปถึง สี่ต่อหนึ่ง ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษในวันจันทร์ที่ผ่านมาแต่ก็ยังคงนั้นไม่มีความชัดเจนว่ายังจะสามารถต่อสัญญาอยู่ช่วยทีมในครั้งนี้เพิ่มเติมได้หรือไม่ซึ่งในวันที่ สิบห้า ธันวาคมในครั้งนี้ได้หรือเปล่าไหมโดยฟีฟ่าเองก็ระบุนะว่าสโมสรจะต้องปล่อยนักเตะไปร่วมทีมชาติในวันที่ สิบห้า ธันวาคมโดยการแข่งขันจะเริ่มต้นขึ้นในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมซึ่งในทางทฤษฎีแล้วเอ็มเบโมและก็อามัด ดิยันโรสามารถลงเล่นให้กับเดอะเชอรี่ได้เนื่องจากว่าทั้งสองชาติอยู่ในกลุ่มเดียวกันและก็จะลงเล่นเกมเกมแรกในวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคมแต่ในรายของมาซาราอุยนั้นในทีมชาติโมร็อกโกที่เป็นเจ้าภาพและก็จะลงเล่นเป็นเกมเปิดสนามวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมที่เกิดขึ้นนั้นก็ทางด้านของอมริมก็กล่าวบอกว่าสโมสรกำลังเจรจากับทีมซาอุดิอาระเบียอยู่รอดูกันไปต่อไปในช่วงกลางสัปดาห์ก็แล้วกันแม้ว่าผมไม่แน่ใจแต่ว่าเราอีกนั้นก็กำลังทำหน้าที่นะฮะของเขาและก็ทีมชาติก็กำลังเจรจากับเราอยู่นั่นเป็นสัญญาณที่ดีในครั้งนี้เลยทีเดียวนะและนี่ก็เป็นสรุปข่าวโลสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเที่ยงครับขอบคุณทุกคนตามรับชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณเป็นอย่างมากนะครับ